สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์ลงหอคอยเผ่า หัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์ รอบวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ เมื่อทุกคนเข้ามาในหอคอยแล้ว ให้เลือกหัวข้อเผ่าที่ 1 ครับ จะเจอหอคอยเผ่าหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์ หอคอยเผ่าหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์แบ่งเป็นทั้งหมด3 stage stage ที่ 1 ความยากแบบปกติ stage ที่ 2 ความยากแบบยาก และ stage ที่ 3 ความยากแบบยากมาก โดยแต่ละ stage จะมีทั้งหมด 3 ภารกิจครับ เราจะเริ่มลง stage ที่ 1 ความยากแบบปกติกันก่อน stage ที่ 1 ภารกิจที่ 1 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา 120 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 2 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 1 ชิ้น บังคับเผ่าหัวหน้าหน่วยในศูนย์เท่านั้น บ่อสารบ่อสาแช่แข็ง ศัตรูเป็นเผ่าและสังกัดครับ อันนี้คือของที่ได้ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าร้อยครับเพจิเลือกเป็นเคียวราคุสีเขียวพันปีล่าสุด เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
残余の淵。ためらい傷の分かち合い、残機の仕留め。ためらい傷の分かち合い。ためらい傷の分かち合い、残機の仕留め。残余の淵。ためらい傷の分かち合い。ためらい傷の分かち合い、残機の仕留め。ためらい傷の分かち合い、残余の淵。ためらい傷の分かち合い、残機の仕留め。これにて大詰め締めの段。ためらい傷の分かち合い。さて、次に進もうか。
Stage 1 ภารกิจที่ 1 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 2 กันต่อ stage 1 ภารกิจที่ 2 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา 90 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 2 ตัว อุปกรณ์ห้ามสวมใส่ครับ บังคับเผ่าหัวหน้าหน่วยในศูนย์เท่านั้น บ่อเป็นบ่อสาแช่แข็ง กดและเพิ่มเติมครับ อันบนก็คือตัวละครสีแดง หรือตัวละครโจมตีระยะใกล้ สร้าง damage 2 เท่าครับ อันล่างก็คือท่าไม้ตาย damage คูณ 2 ครับ ผมเอาเป็นบนก่อนก็คือตัวละครโจมตีระยะใกล้ damage คูณ 2 เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่ารอยครับเพจิเลือกเป็นเซนจูมารุสีแดงพันปี เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
せよ。いてつくとね。国家の腹渡。鋼の鎧。いてつくとね。とくにやれ。いてつくとね。国家の腹渡。鋼の鎧。いてつくとね。挽回。いてつくとね。国家の腹渡。いてつくとね。鋼の鎧。知れたこと。
Stage 1ภารกิจที่2เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่3กันต่อ stage 1ภารกิจที่3เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายเวลา60วินาที ลิงก์ใส่ได้แค่1ตัว อุปกรณ์ห้ามใส่ครับ บังคับเผ่าหัวหน้าหน่วยในศูนย์ แล้วก็บ่อเป็นบ่อสาแช่แข็งครับ กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมเลือกอันที่เหลือก็คือท่าไม้ตาย damage คูณ2เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่ารอยครับเพจิเลือกเป็นเคมาจิ9ปี เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
俺が金八だ。飲め。しまいかよ。
Stage 1ภารกิจที่3เคลียร์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไป stage ที่2กันต่อ จบ stage 1ความยากแบบปกติเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาลง stage ที่2ความยากแบบยากกันต่อ stage ที่2ภารกิจที่1เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา120วินาที ลิงก์ใส่ได้2ตัว อุปกรณ์ใส่ได้1ชิ้น บังคับเผ่าหัวหน้าหน่วยหน่วยศูนย์เท่านั้น บ่อเป็นบ่อสารพิษครับ แล้วก็ศัตรูเป็นเผ่ายมทูต อันนี้คือของเราที่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกันตั้งค่าร้อยครับเพจิเลือกเป็นเบคุยะพันปีสีม่วง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
良いのはどちらだ。甘いのだ。
よく甘い礼を言うぞ。
Stage 2ภารกิจที่ 1 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 2 กันต่อ stage 2ภารกิจที่ 2 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา 105 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 2 ตัว อุปกรณ์ห้ามสวมใส่ครับ บังคับเผ่า หัวหน้าหน่วยในศูนย์เท่านั้น บ่อเป็นบ่อสาธารณพิษครับ กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ อันบนก็คือ damage จากศัตรู 2 เท่าครับ อันล่างก็คือเลือดของศัตรู 2 เท่า ผมเอาเป็นอันบนก่อนก็คือ damage จากศัตรู 2 เท่าครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าร้อยครับเฮจิเลือกเป็นนิมยพันปีสีฟ้า เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
無駄だよ。無駄だよ。無駄だよ。マジを見せ。無駄だよ。生まれ変わった。無駄だよ。二枚や OA2。
Stage 2ภารกิจที่ 2 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 3 กันต่อ stage 2ภารกิจที่ 3 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา 60 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 1 ตัว อุปกรณ์ห้ามสวมใส่ครับ บังคับเผ่าหัวหน้าหน่วยในศูนย์เท่านั้น บ่อเป็นบ่อสารพิษครับ กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมเลือกอันที่เหลือก็คือเลือดของศัตรูคูณ 2 เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าร้อยครับเฮจิเลือกเป็นเบียคุยะสีส้ม เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
てやろう。
やりおった。口ほどにもない。
Stage 2ภารกิจที่ 3 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไป stage ที่ 3 กันต่อ จบ stage 2ความยากแบบยากเป็นที่เรียบร้อยครับ เราจะมาลง stage 3ความยากแบบยากมากกันต่อ stage 3ภารกิจที่ 1 เงื่อนไขเขาบอกว่า ต้องเคลียร์ภายในเวลา 120 วินาที ลิงก์ใส่ได้แค่ 2 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 1 ชิ้น บังคับเผ่าหัวหน้าหน่วยในศูนย์เท่านั้น บ่อเป็นบ่อสาไฟลวกครับ ศัตรูเป็นเผ่าฮอลโล อันนี้คือของที่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าร้อยครับ เพจิเลือกเป็นโทชิโร่ซอมบี้สีฟ้า เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
とどめ。とどめ。
Stage 3ภารกิจที่ 1 เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่ 2 กันต่อ stage 3ภารกิจที่ 2 เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา 90 วินาที ลิงก์ใส่ได้ 1 ตัว อุปกรณ์ใส่ได้ 1 ชิ้น บังคับเผ่าหัวหน้าหน่วยในศูนย์เท่านั้น บ่อเป็นบ่อสาไฟลวกครับ กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมอันบนก็คือ โจมตีปกติ damage 2 เท่าครับ อันล่างก็คือผลของสังหารคูณ 5ผมเอาไปอันบนก็คือโจมตีปกติ damage 2 เท่าครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าร้อยครับ เพจิเลือกเป็นมายุริพันปีสีม่วง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
油断は禁物だよ。
Stage 3ภารกิจที่2เคลียร์ครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจที่3กันต่อ Stage 3ภารกิจที่3เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องเคลียร์ภายในเวลา 60 วินาที ลิงก์ใส่ได้1ตัว อุปกรณ์ห้ามสวมใส่ครับ บังคับเผ่าหัวหน้าหน่วยในศูนย์เท่านั้น บ่อเป็นบ่อสาธารณะไฟลวกครับ กฎและเงื่อนไขเพิ่มเติมเลือกอันที่เหลือก็คือผลของสังหารคูณ5เดี๋ยวเราไปตั้งค่าตัวละครกัน ตั้งค่าร้อยครับเพจิเลือกเป็นอุคิทเกะพันปีสีแดง เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับ
耳はき。護廷のために。
Stage 3ภารกิจที่3เคลียร์ครับ จบหอคอยหัวหน้าหน่วยในศูนย์ทั้ง3 stage เป็นที่เรียบร้อยครับ แฟนเพจจะเห็นว่า ตัวละครที่ใช้ลงเนี่ยต้องมีความหลากหลายครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวละครเก่งเนี่ยอาจจะไม่สนใจเงื่อนไขมากก็ได้ เพราะว่าตัวละครเก่ง damage มันแรงครับ สามารถพาผ่านได้ ถ้าใครตัวละครน้อยเพจอิจิแนะนำว่าให้เปิดเพิ่มนะครับ เพราะว่านอกจากใช้ลงหอคอยแล้ว ยังใช้ตีกิลหรือว่าลงคอนเทนต์อื่นๆของเกมก็ได้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครตัวละครน้อยเปิดเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดใครตัวละครเยอะ เชื่อว่าสามารถผ่านได้อย่างแน่นอน จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับไกด์ลงหอคอยเผ่า หัวหน้าหน่วยในศูนย์ รอบวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจนะครับ สามารถ donate ทาง TipMe หรือสมัครสมาชิกช่อง YouTube ก็ได้ จะได้รับอีโมจิไว้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ป้ายสื่อข้างชื่อ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอเทพทรงอวยพร